นะครับมาดูหนึ่งสี่ศูนย์ห้าคูโบต้าโอ้สภาพอย่างรอครับดู ความสวยนะครับดูตรงนี้นะครับนี่เป็นวิธีดูดูคอน้ำสวยๆนะ ดูน็อตถ้อยเสียขาวๆเนี่ยนะไดทองเหลืองเนี่ยครับผมเนี่ยรุ่นหนึ่งสี่เขาจะเป็นไดตะกร้อนะเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวอันนี้จะลองแบบครั้งแรกเลยนะครับนี่ยังไม่ผ่านการ test การลองเลยเนี่ยเดินน้ำมันเข้าไปใหม่เลย แล้วก็จะปล่อยน้ำมันออกไล่อากาศแบบนี้เลยครับอ่ะเสียงมันก็จะยังไม่เดินเรียบนะทีแรกเลยเนี่ยเนี่ย ปล่อยให้อากาศมันออกมานี่นี่เอาไปฟังเสียงครับ อืม นี่นี่นะครับเดินครั้งแรกเลยจะเป็นอย่างเงี้ยนะอ่าพอน้ำมันหมดเห็นไหมอากาศหมดก็จะนิ่ง นะ นี่ ครั้งแรกกันไปเลย นี่ครั้งแรกกันไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน อ่า โอเคน้ำมันเครื่องขึ้น เสียงครับฟังเสียง โอเค แล้วครับ อ่า โอเคนะครับนี่ ไอ้ดูตรงนี้บางท่าน เอฟ ซี บอกเอ๊ะทำอะไรตรงนี้ตรงนี้ดูลมอัดลมอัดมีไหมมีไอมีหลวมไหมนะ นะ โอเค อ่านี่เรามาเช็คให้ด้วยนะรุ่นนี้ชอบรั่ว เออเรามาเช็คให้ด้วยนะครับนี่ไม่รั่วไม่ซึมนะ ดูกันมานะโอ้ เช็คให้ครบทุกอย่างครับกำมนงกำมนาแจ๋วครับ